ชีวิตคริสเตียนที่ปกติ บทที่เก้า การใช้งานของกฏบัญญัติ มีคริสเตียนมากมายที่เข้าสู่ประสบการณ์ในหนังสือโรมบทที่เจ็ดอย่างกระทันหัน พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมจึงต้องมีประสบการณ์เช่นนี้ พวกเขาคิดว่าประสบการณ์ในหนังสือโรมบทที่หกก็เพียงพอแล้ว แต่หลังจากที่เขาเข้าใจในหนังสือโรมบทที่หกแล้ว พวกเขาจึงคิดว่า ตั้งแต่นี้ไปเขาจะไม่มีปัญหาของความพ่ายแพ้อีกแล้ว แต่แล้วพวกเขาต่างก็ตกตะลึงยิ่งนัก เพราะพวกเขาพบว่าตัวเองตกอยู่ในสภาพการของหนังสือโรมบทที่เจ็ดอย่างกระทันหัน แล้วเรื่องราวเช่นนี้จะอธิบายกันอย่างไร ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าใจเสียก่อนว่า การร่วมตายกับพระคริสต์ที่กล่าวไว้ในหนังสือโรมบทที่หกนั้น เป็นสิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการทุกอย่างของเราได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าคำอธิบายเกี่ยวกับความตายกับทุกสิ่งที่ถูกนำมาพร้อมกับความตายนั้น ในบทที่หก ยังไม่ได้กล่าวไว้อย่างครบสมบูรณ์ เรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับหลักความจริงที่ได้กล่าวไว้ในบทที่เจ็ด เพราะฉะนั้นในบทที่เจ็ดจึงมีไว้เพื่ออธิบายสิ่งนี้ให้กับเรา ในโรมบทที่หกข้อสิบสี่กล่าวว่า เพื่อความบาปจะไม่เป็นนายควบคุมท่านทั้งหลายอีกต่อไป ด้วยว่าท่านไม่ได้อยู่ใต้กฏบัญญัติ แต่อยู่ใต้พระคุณ ปัญหาก็อยู่ที่ว่าเรายังไม่รู้จักการหลุดพ้นจากกฎบัญญัติ ถ้าเช่นนั้นความหมายของกฎบัญญัติคืออะไรเล่า ความหมายของพระคุณก็คือพระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา แต่ความหมายของกฎบัญญัติก็คือเรากระทำเพื่อพระเจ้า พระเจ้าทรงมีข้อเรียกร้องบางประการเกี่ยวกับความบริสุทธิ์และความชอบธรรมจากเรา นั่นก็คือกฎบัญญัติ ถ้ากฎบัญญัติเป็นการเรียกร้องให้เราปฏิบัติบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นการหลุดพ้นจากกฎบัญญัติย่อมหมายความว่า พระองค์ไม่ทรงเรียกร้องอะไรจากเราอีก แต่ตัวของพระองค์เองเป็นผู้ตอบสนองข้อเรียกร้องของพระองค์แล้ว กฎบัญญัติก็คือ พระเจ้าต้องการให้เราปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างเพื่อพระองค์ ส่วนการหลุดพ้นจากกฎบัญญัติก็คือ พระเจ้าไม่ต้องการให้ข้าพเจ้ากระทำอีก แต่พระองค์ทรงกระทำด้วยตัวของพระองค์เองแล้ว โดยพระคุณ ส่วนข้าพเจ้า ในที่นี้ก็คือมนุษย์ฝ่ายเนื้อหนัง ซึ่งอยู่ในโรมบทที่เจ็ดข้อสิบสี่ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อพระเจ้าอีกแล้ว นี่ก็คือการหลุดพ้นจากกฎบัญญัติ ปัญหาในโรมบทที่เจ็ดก็คือ มนุษย์ฝ่ายเนื้อหนัง ปรารถนากระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อพระเจ้า ทุกครั้งที่ท่านพยายามใช้วิธีเช่นนี้ เพื่อเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า ท่านก็ได้นำตัวเอง วางไว้ ภายใต้กฏบัญญัติ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้เริ่มเข้าสู่ประสบการณ์ของหนังสือโรมบทที่เจ็ด ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจในความหมายของการหลุดพ้นจากกฎบัญญัตินั้น เราจำต้องเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเสียก่อนว่า ประสบการณ์ของหนังสือโรมบทที่เจ็ดนั้น ความผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่กฎบัญญัติ เปาโลกล่าวว่า เช่นนี้แล้วกฎบัญญัติก็บริสุทธิ์ เพราะพระบัญญัติก็บริสุทธิ์ ชอบธรรมและดีงาม ข้อสิบสอง กฎบัญญัติไม่ได้ผิดพลาดอะไร ความผิดพลาดอยู่บนตัวเราต่างหาก ข้อเรียกร้องของกฎบัญญัตินั้นชอบธรรม แต่มนุษย์ที่ถูกเรียกร้องต่างหากที่ไม่ชอบธรรม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่า ข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติไม่เที่ยงธรรม แต่อยู่ที่ว่าข้าพเจ้าไม่สามารถตอบสนองข้อเรียกร้องนั้น นี่ก็เหมือนกับรัฐบาลต้องการให้ข้าพเจ้าเสียภาษีเป็นเงินหนึ่งร้อยปอนด์ นี่อาจเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าข้าพเจ้ามีเงินเพียงสิบชิลลิง และคิดว่าจะนำเงินนี้ไปเสียภาษีดังกล่าว ข้าพเจ้าก็ผิดพลาดอย่างสิ้นเชิง แต่ข้าพเจ้าถูกขายให้ความบาปแล้ว ข้อสิบสี่ ความบาปมีอำนาจสิทธิ์ขาดบนตัวข้าพเจ้า ขณะที่ท่านไม่ได้เรียกร้องให้ข้าพเจ้าทำอะไรนั้น ข้าพเจ้าก็ดูเหมือนเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ทันทีที่ท่านเรียกร้องข้าพเจ้าให้ทำบางสิ่งบางอย่าง ความบาปของข้าพเจ้าก็จะปรากฏออกมาทันที สมมุติว่าท่านมีคนรับใช้คนหนึ่งที่เป็นคนซุ่มซ่าม และทำงานอึดอัด ขณะที่เขานั่งเฉยโดยไม่ทำอะไรนั้น ความซุ่มซ่ามของเขาก็ไม่ปรากฏออกมา หากเขาไม่ทำอะไรเลยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น แม้ว่าเขาไม่เป็นประโยชน์อะไรสำหรับท่าน แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ก่อความวุ่นวายให้กับท่าน แต่ความยุ่งยากจะเกิดขึ้นทันที หากท่านบอกกับเขาว่า มานี่สิ จงทำอะไรบ้าง อย่าปล่อยให้เวลาเสียไปเปล่าๆ เขาเพียงแต่ลุกขึ้นก็ชนเก้าอี้ล้ม เดินไปไม่กี่ก้าวก็สะดุดที่วางรองเท้า และเมื่อหยิบถ้วยชามที่มีค่าขึ้นมา ก็ทำถ้วยชามตกแตกเสียหายหลายใบ หากท่านไม่เรียกร้องให้เขาทำอะไร ความซุ่มซ่ามของเขาก็ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นได้ แต่เมื่อท่านเรียกร้องเขาเพียงเล็กน้อย ความซุ่มซ่ามของเขาก็จะปรากฏออกมาทันที ข้อเรียกร้องนั้นถูกต้องทุกประการ แต่ผู้ที่ถูกเรียกร้องนั้นไม่ปกติ เขาเป็นคนซุ่มซ่าม ไม่ว่าในขณะที่นั่งเฉยๆ หรือขณะที่ทำงาน ไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวก็ตาม ในแก่นแท้ของเขาก็เป็นคนที่ซุ่มซ่ามอยู่วันยังค่ำ แต่ขณะที่ท่านสั่งให้เขาทำบางสิ่งบางอย่าง ความซุ่มซ่ามของเขาจึงจะปรากฏออกมา เราเกิดมาก็เป็นคนบาปแล้ว หากพระเจ้าไม่เรียกร้องเราทำอะไร ทุกอย่างของเราก็คล้ายกับว่าดีทั้งนั้น แต่ทันทีที่พระองค์ได้เรียกร้อง เราก็มีโอกาสที่เราจะสำแดงความบาปของเราออกมาอย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้ กฎบัญญัติได้ทำให้ความอ่อนแอของเราปรากฏออกมา ถ้าหากท่านให้ข้าพเจ้านั่งเฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไร ข้าพเจ้าก็คล้ายกับเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ว่าขณะที่ท่านเรียกร้องให้ข้าพเจ้าทำบางสิ่งบางอย่าง ข้าพเจ้าก็จะทำให้เรื่องนั้นเสียหาย และหากท่านมอบหมายให้ข้าพเจ้าทำเรื่องที่สอง ข้าพเจ้าก็จะทำให้เรื่องที่สองเสียหายอีก ดังนั้นเมื่อกฎบัญญัติที่บริสุทธิ์ได้เรียกร้องต่อคนบาปคนหนึ่งนั้น ความบาปของเขาก็จะปรากฏออกมาอย่างชัดเจน พระเจ้าทรงรู้ว่าข้าพเจ้าคือใคร พระองค์ทรงรู้ว่าข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความผิดบาป ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า พระองค์ทรงรู้ว่าข้าพเจ้าก็คือการแปรสภาพของความอ่อนแอ ข้าพเจ้าทำอะไรไม่ได้เลย แต่ปัญหาก็อยู่ที่ว่าข้าพเจ้าไม่รู้ประเด็นนี้ ข้าพเจ้ายอมรับว่าทุกคนเป็นคนบาป ดังนั้นข้าพเจ้าก็เป็นคนบาปด้วย แต่ข้าพเจ้าก็คิดอยู่เสมอว่า ข้าพเจ้าคงไม่เหมือนกับคนอื่นๆ อีกมากมาย ที่เป็นคนบาปหนา ซึ่งหมดทางเยียวยาแล้ว พระเจ้าจำต้องนำเรามาถึงขั้นหนึ่ง ให้เราพบว่าเราเป็นคนอ่อนแอจนถึงที่สุด และปราศจากความหวังใดๆทั้งสิ้น แม้เราก็พูดเช่นนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เชื่ออย่างหมดสิ้น ดังนั้นจึงบีบให้พระเจ้าจำต้องทำสิ่งนี้ เพื่อให้เราเชื่อว่าตัวของเรานั้นหมดทางเยียวยารักษาแล้ว หากไม่มีกฎบัญญัติเราก็จะไม่รู้เป็นนิจเลยว่า ตัวเรานั้นอ่อนแอเพียงใด พระเจ้าได้นำเปาโลมาถึงขั้นนี้จริงๆ ดังนั้นท่านจึงได้กล่าวถึงข้อนี้ในหนังสือโรมบทที่เจ็ดข้อเจ็ดอย่างชัดเจนว่า ถ้าไม่มีกฎบัญญัติข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าอะไรคือบาป เพราะถ้ากฎบัญญัติไม่ได้กล่าวว่าอย่าโลภ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความโลภ ไม่ว่าท่านจะมีประสบการณ์อย่างไรบ้างสำหรับกฎบัญญัติในส่วนอื่นๆ แต่อย่างไรเสียพระบัญญัติข้อที่สิบก็กล่าวว่า อย่าโลภ เช่นนี้ก็ได้ทำให้ความบาปของท่านสำแดงออกมา ณ ที่นี่ความพ่ายแพ้และความไร้สมรรถภาพทั้งสิ้นก็ได้จ้องมองท่านอยู่ เรายิ่งพยายามจะปฏิบัติตามกฎบัญญัติ ความอ่อนแอของเราก็ยิ่งปรากฏออกมา และเราก็จะจมอยู่ในประสบการณ์ของโรมบทที่เจ็ด จนกว่าประสบการณ์นั้นจะชี้ให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่า ความอ่อนแอของเรานั้นร้ายแรงถึงขั้นที่ไม่มีทางจะเยียวยารักษาแล้ว พระเจ้าทรงรู้ตั้งนานแล้ว แต่เราเองต่างหากที่ไม่รู้ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงจำใจให้เราผ่านประสบการณ์ที่ทุกข์ยากเหล่านี้ เพื่อให้เรายอมรับข้อเท็จจริงประการนี้ ความอ่อนแอของเราจะต้องได้รับการยืนยัน จนกว่าเราไม่มีทางจะโต้เถียงได้ นี่คือวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าทรงประทานกฎบัญญัติให้กับเรา ด้วยเหตุนี้เราสามารถพูดด้วยใจยำเกรงว่า พระเจ้าไม่เคยประทานกฎบัญญัติให้กับเรา เพื่อให้เราปฏิบัติตาม การที่พระองค์ทรงประทานกฎบัญญัติให้กับเรานั้น ก็เพื่อให้เราไปล่วงละเมิด เพราะพระเจ้าทรงรู้อย่างชัดเจนว่าเราไม่สามารถปฏิบัติตามกฎบัญญัติได้ เราทั้งหลายนั้นเป็นคนบาปชั่ว ดังนั้นพระเจ้าจึงไม่มีข้อเรียกร้องใดๆบนตัวเรา เพราะไม่เคยมีผู้ใดสามารถเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ได้โดยอาศัยกา ได้โดยอาศัยกฎบัญญัติ ในพันธสัญญาใหม่ก็ไม่มีแห่งใดบอกกับผู้เชื่อว่า ท่านทั้งหลายต้องปฏิบัติตามกฎบัญญัติ แต่ตรงกันข้ามพันธสัญญาใหม่ได้บอกกับเราทั้งหลายว่า วัตถุประสงค์ของกฎบัญญัติ ก็เพื่อให้การล่วงละเมิดนั้นได้ปรากฏออกมา และกฎบัญญัติถูกแทรกเข้ามา ก็เพื่อว่าการล่วงละเมิดจะเพิ่มมากขึ้น โรมบทที่ห้าข้อยี่สิบ พระเจ้าทรงประทานกฎบัญญัติให้กับเรา ก็เพื่อให้เรากลายเป็นผู้ที่ละเมิดกฎบัญญัติ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปคนหนึ่งที่อยู่ในอาดาม แต่ถ้าไม่มีกฎบัญญัติ ข้าพเจ้าย่อมไม่รู้ว่าอะไรคือบาป เพราะว่าถ้าไม่มีกฎบัญญัติความบาปก็ตายเสียแล้ว แต่เมื่อพระบัญญัติมาถึงความบาปก็กลับมีชีวิต และข้าพเจ้าก็ตาย โรมบทที่เจ็ดข้อเจ็ดถึงเก้า ดังนั้นกฎบัญญัติมีไว้เพื่อเปิดโปงธาตุแท้ของเราเท่านั้น แต่น่าเสียดายที่เรายังหยิ่งลำพอง โดยคิดว่าตนเองนั้นเข้มแข็งมาก ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องให้เราผ่านการทดสอบสักหน่อย เพื่อแสดงให้เราเห็นว่าเรานั้นอ่อนแอเพียงใด ในที่สุดเราก็จะยอมจำนนและยอมรับว่า ข้าพเจ้าเป็นคนบาปร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม และข้าพเจ้าไม่สามารถทำอะไรให้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าด้วยตัวเอง ดังนั้นการที่พระเจ้าประทานกฎบัญญัติให้เรานั้น ไม่ใช่เพื่อให้เราปฏิบัติตาม พระเจ้าทรงรู้อย่างแจ่มแจ้งว่าเมื่อประทานกฎบัญญัติให้กับเรา เราก็จะล่วงละเมิดทันที ขณะที่เราได้ล่วงละเมิดต่อกฎบัญญัติทุกหมวดทุกข้อ จนไม่เหลือแม้แต่มาตราเดียว เราจึงจะเชื่อว่าตัวเรานั้นอ่อนแออย่างสิ้นเชิง เมื่อถึงตอนนี้ก็จะบรรลุถึงวัตถุประสงค์ของกฎบัญญัติ เหตุฉะนั้น กฎบัญญัติจึงเป็นผู้อนุบาลของเรา ที่ได้นำเรามาถึงพระคริสต์ กาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบสี่ เพื่อพระองค์เองจะได้อยู่ในเราเป็นผู้ปฏิบัติตามกฎบัญญัติแทนเรา